ว่าดีเดโหลดอีกอยู่ ครับตอนนี้รถเรามาถึงแล้วเนาะ สวยมากจอดแล้วจอดแล้ว <laughs> ตื่นเต้นอยู่เลยใส่ใส่แมสก่อน
เข้าไปถ่ายรูป
เดินเดินมันถูกเดินไป
ให้ให้ให้เรามาจอดนี่รวดแล้วนี่
ก็จอดทำละ
บ่บ่บ่มาจอดในเฮือนบ่
จอดสลาอะไรมั้ง เดี๋ยวเขาจังเลื่อนมากกันเลย
โอ้เนี่ยเดเซลเข้ามาแล้วนะ เอ้า ไปเบิ่งตุ่มเนี่ย ร่วนมาอยู่ เป็นไงครับความรู้สึก
จะกำไว้ใส่ตุ่มมันวัน
น้องทรายมาแล้วรู้สึกจังไหนครับผม
ตอนนี้ก็รู้สึกเบาหวิวนะครับ
<laughs>
<laughs> เบาหวิวเลยครับ ใกล้จะเป็นโรคแล้วครับตอนนี้โรคสับจัง
โอ้อย่างหล่อเลย ทำแม็กมาด้วย
ใช่
ที่ชาร์จเพราะไปทำแม็กใช่ไหม
ใช่ไม่ไม่เรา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 เอาวันนี้อยู่แล้ว
จอดข้างในนะ
ข้างใน
อืม
ออกไหนอยู่ครับ
ของนี้ก็ได้ครับ
มาแล้วมาแล้วน้องชายน้องแคมป์อย่างหล่อเลย
เอานาเพื่อหลังเขา เอาเอาหลังก็ได้
ถอยแล้วก็เอาหน้าเขาเลย
เอาหลังเอาหลัง
หลัง
อืมไม่ได้ถ่ายรูป
เออถ่ายรูปเห็นเพื่อนเนาะ เป็นไงดีดีใจกับน้องน้องไส้ป่ะครับไอ้
ครับ ยืมขี่หน่อยเด้อ ต้องต้องหารสองครับรถคันนี้
โอ้หารสองเนาะ
ครับ
มาแล้วนะครับรถพี่นอยมาแล้วอ่าจอด
คันนี้แหละครับ
โอ้หนึ่งสี่แปดสามเอ้า
เอา
หมาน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 มือแรงนี่
<laughs> มาแล้วแปดสาม แปดสามกับมา มันออกว่าแม่นบ่
อืมเบรกหน้ามันมาแรง เอาแล้ว อู้หล่อเท่ว่ะแคมปัสเดี๋ยวพี่ต้องไปเปลี่ยนล้อด้วยละ
เหรอ
ดีใจกับน้องชายนะครับผม
พอครับพอ
อ๋อดีใจกับน้องชายโอ้โห
โอ้
โอ้ติดคลิปอันนี้มาด้วยบ่เนี่ย
ใช่อันนี้ สั่งเขาจะเอาติดให้ฟรี
โอ้
ถ่ายรูป
ต่อที่ต่อที่
ถ่ายคลิป มันออกมาเมื่อไหร่เห็นบ่ว่าจะออกมาเมื่อไหร่กันเลย
ลงยูทูบ
ไม่เยอะไม่เยอะอันนี้ไหนนอเซล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหเซลอะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับ
อีซูยโสค่ะอีซูยโส
อิสุยโสธร
ค่ะ
ดูแลเป็นอย่างดีเลยเนาะ
รถพี่เก๋ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแทนน้องแคมปัสนะครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะของชำร่วย
ครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เอเอพี่ฝากถือหน่อยอันนี้
โอ
อันนี้เราต้รวจโควิดเราตรวจโควิดแล้วนะครับเมื่อวานนะครับผลเป็นลบนะครับ
มามามายืนถ่ายด้วยกัน
เออ โอ้ของโอ้หนึ่งสองโอเค กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม โอ้ในวันเกิดเลยได้นี่
ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยววางก่อนอันนี้วางถ่ายรูปก่อนก็ได้
ใครนะใคร เฮ้ยลบลบลบเฮ้ยโอเคโอเค
มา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 ถ่ายรูป อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายไหม อ่าหนึ่งสองสามโอเค
หล่อ
เป็นไง
หล่อเท่
พอใจไหมพอใจไหม
เออ พอใจแล้วเนาะเราซื้อคักๆแล้วก็ต้องขอบคุณแม่ๆด้วยนะครับ ถ้าไม่มี เอฟ ซี พี่ๆน้องๆ หรือแม่ๆที่ให้กำลังใจเราทุกคนก็ไม่มีในวันนี้เนาะแล้วก็สำคัญเลยก็คือบอสทั้งสองคนขอบคุณทุกคนในทีมงาน
เนาะ
ที่ดูแล ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีแคมปัสแล้วก็ไม่มีอะไรที่เคิร์นไหมครับว่ามีโอกาสได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้ไว้วันนี้เนาะอาจสิช้าหรืออาจสิเป็นหนี้เป็นสินหลายอย่าง แต่ว่าอันนี้เราก็โดยเขาเจ้าที่สนับสนุนเราเราก็สิเฮ็ดหน้าที่ต่อไป
ครับ
เฮ็ดหน้าที่ให้ดีบ่ได้ให้มีเรื่องมีหยัง
เนาะ
ให้มันดีต่อไปขอบคุณครับ
อยากให้บอสหายเร็วๆเนาะ
ครับ แล้วก็ให้บอสหายไวๆด้วยนะครับ
เนาะ
ตอนนี้เราตรวจมาเมื่อวานเป็นลบนะครับ แล้วก็มากักตัวที่บ้านต่ออีกประมาณสองวัน เพราะว่าเมื่อกี้ไปพบแพทย์มาแล้ว ที่โรงพยาบาลเลิงนกกระทา
ก็โอเคผ่าน
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอบอสเจิมเนาะ
เดี๋ยวรอรอรีวิวรถจักหน่อยโอเค
โอเคอ่ะมาโอเคโอเครีวิวรถซะหน่อย
ไม่ไม่เดี๋ยวกินข้าวก่อนค่อยรีวิวก็ได้
โอเคครับ
โอเคโอเคโอเค
รีวิวเลยไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
โอเค โอ้โหล้อแม็ก
ไม่รู้ บดีบดี
เดี๋ยวพี่วินเนอร์ขอดูหน่อยนะฮะโอ้โหเออเพราะมันติดติดตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยหลัวเลย
หอยเนี่ยหอย
อ่าโอเค โอเค
หอยกัน
เดี๋ยวหอยหอยหอยอ้าว
จะขวางแล้วเจิมมาตรฐานที่สุดแล้ว
ช่วงนี้ผู้ใหญ่กับบดีอยู่เนาะเพิ่นกับ
หากินดีกว่า แต่ว่ามันใส่นี่ให้น้ำเด็ก
โรงบาล
เออมาใส่แถมตัวนี้ด้วยเหรอ
อืมเท่อยู่เลย
ปี
ดูแลดีเถอะวะ
โปรดีนะอีซูซุ
โปรเยอะมากเลยว่ะ
คือสิออกอีซูซุคือกัน
เฮ้ย
ในอนาคต
แม่นบ่
อีหลีในอนาคตคือสิออกอีซูซุคือแคป
หวานขึ้นเบิ่งโตโยต้า
เริ่มแรกก็เบิ่งโตโยต้าเห็นเห็นอีซูซุมันโปรดีกว่าว่ะ
อาจารย์นี่ เนาะ เออนี่มาติดต่อกับพี่เขาเลยนี่ พี่เขาดูแลดีมาก โอเคนะครับเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวจะหน่อยไปรีวิวรถครับ กินข้าวก่อน ไม่แล้ววะต้ม
อ๋อไม่ได้เลือดสวัสดีครับ
มาแล้วนะครับ เจ้าของรถ <laughs> โอ้มายืนเก๊กดิ
อ่า ไหนพ่อความรู้สึกดีใจนำหลานชายบ่
ดีใจนำเบิด อืม หลานนอกหลานในก็คือเก่า
ครับผม
ก็หลานคือเก่า
ครับ
อืมรับรองว่าบ่เป็นพ่อเฮาก็แล้วกันล่ะพวกนี้คิดแต่หลาน
<laughs>
เล่นมุกอหย่างนี้
มุกดาหาร
เออ
มุกดาหาร
สองมือจังมาซูนกัน
อืม สองมือจะมาชูดกันหยัง
อยู่นี่อีกสองมื้อ ให้มากักตัวอยู่นี่อีกสองมื้อ
เออ อืม
แล้วก็ตรวจแล้วก็ ถ้าบ่เป็นก็ ปล่อย
ก็เป็น
เออถ้าบ่เป็นก็เป็น
<laughs> ติด
เออ
ติดแล้วตอนนี้ติดแล้ว
ติดแล้วติดแล้ว
บ่คำว่าไงบัดนี้
อยู่ในบ้าน
อืม
โอเคครับ
บ่ได้ใกล้มันดอก
อืม
เท่บ่ เท่บ่ นั่งใหม่คือนั่งใหม่
เท่อยู่ เอานั่งจังได๋นั่งบ่ไป
นั่งอยู่ในหน้ารถ นั่งบ่ไป
นั่งก็ต้องไปซะตัว
นั่งเฮ็ดหยังว่าซั่น
รถอยู่ซื่อๆก็สิให้กูนั่งเว้ย
ไปนะครับ โอ้
ไปไสก่อนนี่
ฮะ
ไปไสนี่
บ่ได้ไปไสแล้วเออสิไปขนของมาแต่ บ้านพักตั่ว
เดี๋ยวนี้
อืม มาบ้าน ขนไปนอนพุ่นแล้วก็ขนคืนมานี่
สิไปโจมโอ้สิไปโจมมื้อใดนี่
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวแล้วนี่ก่อนอีกสองมื้อ ยาก ตัวนี้มันตัว S ตัว S นะครับตัวนี้ มันสูงอยู่
สูงหมดแล้ว
สูงเติบอยู่
อืม
ต้องโหลดนะ
อืม ต้องโหลดหลังลงอีก
โหลดสิ่งเลย โหลดสิ่งเลย
โหลดสิ่งเลย
ตัวเป็นหยังครับ
เดี๋ยวใน
ดูคำแนะนำสิครับ
ในในอนาคตเดี๋ยว
ของตัวเป็นหยัง
ครับ
จัดนำ
รถจกตัวได้เป็นหยัง
พุ่นเดี๋ยวจอดอยู่พุ่น
จอดอยู่พู้นครับ
แม่นหยังล่ะคือมัน
โตโยต้าโตโยต้า
โตโยต้าครับ
โอ้
โตโยต้า คูโบต้า
ต่าง พี่กันน้องกันหลายเขาเป็นชู้ตัว
สิ่งเลยนะแค่เปลี่ยนตัวนี้สิ่งเลย แต่ว่าไม่ไม่ ล้อมันใหญ่แม่นบ่มันก็เลยมันมันก็เลยสูงแม่นบ่
มันต้องมันต้องโหลด มันต้องโหลด
ล้อสิบแปดบ่นี่
สิบแปด
แจมา
ใช่มันต้องโหลดกุญแจก็อยู่หั่นตัวบ่แม่นบ่นั่นเด้ ไปกูอยู่
โกงไง
อืม
อย่าว่าอย่าว่า
ของโกงเลย
ก็เท่เดะล่ะ
มันบ่คือรีโวเราได้เลี้ยวเลี้ยวไปเลย
แต่ว่าคันว่าสูงจั่งซี้ก็เจียวอยู่นะ
เอ้าไผ
เดี๋ยวอยู่
อีกแบบหนึ่งไปเลยนะ
แม่น
อ่า
อืมข้อยมักหม้องนี้เพราะมัน
ทำมาคุณ มาเป็นหูเป็นตาเป็นแขนเป็นขาให้ลูกให้หลาน
มัน มันดู ดูมีหยังนะ
อย่า
โอ้ตัวสิใส่
มีเหตุมีภัยอย่ามีอันตราย เป็นหูเป็นตาให้ลูกให้หลาน แขนเป็นขา
ตอนนี้พ่อใหญ่ก็
ไม่ว่า
กำลังอวยพรเนาะ กำลังอวยพร
อืม
โอ้ยมันเลี่ยมตา
อ้าว เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยขับขี่ปลอดภัย
กระดาษพญายยืนเฮียงจักบาทกันนะ
รถวะ
ว่าสิพวกพวกไม่ขับเลย
เออ ตอนนี้เรามารีวิว
แล้วก็ได้ของได้ปลูกหมามึงเดี๋ยวจะว่า
ข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเป็นเครื่องซีดีนะครับ เป็น ยู เอส บี ยังไม่มีจอไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าจะไปทำอยู่
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถ
ก็ก็โอเคครับโอเคโอเค
ของแคมปัสเนาะโอ้โห
ก็ก็แจ๋วอยู่
บอกบอกว่าเรียกว่า
นี่ลูกนางอ้อมนี่นี่นี่ ลูกนางอ้อมผู้เสียไปนี่ ห่วยมาเช้าเส้นหมวกมันน่ะ เออไปเช้าตัว งานเมื่อยแม่นบ่รถบ่ได้นั่น
มาเจิมรถแล้วนะครับมาเจิมรถแล้ว รถแคมป์รถแคมป์ครับ <laughs>
ว่ามันแล่นมาเลย
ตอนนี้กำลังสิเจิมรถแล้วนะครับ มาปูกัน มาเจิมให้
ได้ อาจจะได้
ราคาอย่างที่
ยางคือ
ราคาอย่างที่ต้น
ว่าอัปยุทธ์ อัปยุทธ์ก็ยังว่าทักษิณก็ได้ร้อยกว่าอยู่สั่น
ตอนลุงเฒ่านั่ง นมมือนำเพิ่น
ลงลงจากเพี้ยนมา แยกกลับมาเอามีรถเข็นลงคอมันนะ เดี๋ยวไอ้ยางเอาเอา ตาไปไว้ในยางมาเบิ่ง
ปิดข้างนี้หน่อยเปิดเปิดปิดประตูข้างนู้น
ถึงตั้งพุ่นบ่ ตั้งตั้งขันน้ำมันไว้นี่ครับ อาจารย์ไม่ ไปฟังพุ่นก็ได้
เปิดประตูนะ เปิดทางกันแล้วจังสิว่าเอา
นี่ลงอยู่บ่ เอาละครับ ครับ มาน้ำมันต์มา
เอาไปกับของรถอ่ะ รถที่เลือดปากว่าไงครับ ไม่ไป
นี่
ตัวไม่หนางามไปเรื่อยเว้ย
โอ้
ไว้ติดหน้ารถนะครับ
ยกิเลสมันออกมาทับกันไปหลุดหลุดไปต่อต่อ
ของหลวงพี่ สาธุครับ
อ๋อนิ้ว บ่ได้ใช้แล้ว
ตอนนี้ก็เจิมแล้วนะครับ เจิมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินทางเข้าบ้าน พักผ่อนนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตาม อ่าพี่น้องก็เดี๋ยวเขาไปเบิ่งในไลฟ์สด แต่ว่าคลิปอาจจะอัปดนอาจจะลงหลังไลฟ์สดแล้วก็บ่ได้เปิดคลิปนะครับ คลิปนี้ก็คือเปิดขึ้นมาเลย ก็เลยว่าเออบ่ได้เปิดคลิปดอก แบบเฮาเฮ็ด ตามขั้นตอน อหย่างปกตินั่นแหละ แล้วก็เมื่อกี้เราตรวจ swab แล้วก็ เอ ที เค แล้วก็ไอ้น้ำลายไปแล้วสองของแคมสองเลยนะ เป็นลบทั้งสองนะครับ ที่ออกไปข้างนอกวันนี้ก็คือตรวจก่อนไปแล้วก็หลังก็ตรวจ แล้วก็อีกสองวันก็จะตรวจให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อแม่พี่น้องที่คอย support สนับสนุน แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาขอบคุณและสวัสดีครับ